พอดีพอดีคักพุดีสดนื่้นกูมีแสงแดดเลยพี่นอ้องดีตใจเลยกำลังเดินทางไปสู่จุดหมาย องแทงอยู่มองไรของเวียงจ้า ้เหนียวมากินข้าวเนาะมากินฝฟอ fc fc ทางบรั่งมาฟังงกิน้อมซาสติกเป็นน้ำ้ย่อยไงแค่กินมัติโบมืดอันี้้วย่วยกางมัติ่บมัิโบ fc มืดทักซาสบายดีนรูนะสบายดีเน้ เบิ้งน้อยที่เคกินเปื่อถ้วยกลางถ้วยกลางมาเด้อมาเด้อมาเด้อเือขางวัวเือขาลายก๋วยเตี๋ยวขาลายจะมีทั่วงอกมีอันยันอ,อยู่ที่อยู่ไทยเอินน้ำพริกนะมีพริกขี้หนู ตัวยาวตัวักยาวอยูงง่บ้งงานเฮาเอินว่าอ่าพักเสริมอันยังอันนี้ใบสาระเนเน่ต้นสาระเน่เม็นบอคุอวันจันดัดอันนี้กระหล่ำปีกระหล่ำปีกระหล่ำปีมาเดยมาเพี่น้องพี่เคจะกินให้เพิ่งเด้อ เอยอะจ้าจออะอวย